ดีค่ะ มื้อนี้ตาก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะว่า การใช้ชีวิตเนาะ อยู่เมืองนอกกับอยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอกมันบ่ได้สบายคืออยู่บ้านเฮาเด้อค่ะ บ้านเฮามีหยังก็กินนำกันได้ เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดซุคน บ่ว่าสิเขาเป็นไผ เฮาก็เอิ้นลุงป้าน้าอา เอิ้นอ้ายเอิ้นน้องได้เบิดเลย บ่ว่าสิอยากกินหยังเนาะ ถ้าบ่ไปเก็บเอาในฮั้วในสวนก็ซื้อเอา 5 บาท 10 บาทก็ได้กิน อาหารสำเร็จ 100 200 อุ้ย ได้บักหลายอย่างหนึ่ง กินอยู่ร้านอาหารบ้านเฮา 1,000 เต็มโต๊ะ อยู่นี่บ่เด้อค่ะ ย่างไปไสกะ เขาจักเป็นไผ เว้าได้ก็แค่ฮัลโหล แล้วก็ยิ้ม แค่นั้น ถ้าสิซื้อหยังก็บ่แม่นถูกๆ นะคะ แพง สิไปซื้อผักโหระพากำหนึ่งน่ะ 200 นะจ๊ะ นิดเดียว ซื้อมาเฮ็ดหยังล่ะ อยากก็อดเอา บัดนี้เว้าเรื่องความกินความอยาก มันก็บ่ได้อยู่สุขสบายคือบ้านเฮา การใช้ชีวิต หนึ่ง ซื้อก็ได้ กินก็ได้ ไปกินอยู่ร้านอาหารก็ได้ แต่ว่าถ้าเฮาไปกินซุมื้อ ไปกินทุกมื้ออีหลี เฮาสิเอาเงินอยู่ไสไว้เก็บบัดนี้ กินเทื่อหนึ่งบ่ได้จ่ายทีละพันนะคะ คำว่าครอบครัวหนึ่งคือส่ำครอบครัวตานี่มีอยู่ลูกสี่คน แล้วก็ตา แล้วก็ผัวนี่ อยู่กันห้าหกคนนี่ กินเทื่อหนึ่งนี่เบิด 5-6 พัน 4-5 พัน อย่างบ่กินหลายกินคนละจานกะ 2,000 2,000 กว่า ประมาณนี้ สิกินเฮ็ดหยัง เก็บไว้บ่ดีกว่าบ่เงิน เป็นหยังอยู่เมืองนอก ต้องเฮ็ด ต้องหาเอง ใส่ว่าไปเป็นเมียฝรั่งคือบ่ได้อยู่สบาย บ่ได้สบายเด้อค่ะ บ่มีเมียฝรั่งคนใดมาอยู่เมืองนอกแล้วเขาสบายนะ เห็นเขาไปอยู่เมืองไทยใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินเฮ็ดโตหรูหรา เพราะว่าเขาลำบากนะจ๊ะ มาอยู่เมืองนอกนี่ลำบากแฮงเด้อ ต้องหา ต้องเฮ็ดเงินนี่ บ่ได้ว่ารอถ้าใช้กับผัวตลอดนะ เมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอก เขาเฮ็ดเอง หาเอง ไปทำงานเองนะคะ บ่ได้ว่า อุ๊ย เป็นเมียฝรั่งต้องอยู่สบาย อยู่สุขสบาย บ่แม่นนะคะ คิดผิด ถ้าไผอยากได้ผัวฝรั่งแล้วคิดว่าผัวฝรั่งรวย มันสิหาเลี้ยงหาเกือ มันหาเลี้ยงอีหลีค่ะ แต่ว่าต้องหาเลี้ยงเจ้าของนำ สิถ้าอาศัยคนอื่นอยู่ตลอดบ่ไหวนะคะ เป็นหยังไปอยู่เมืองไทยคือต้องใช้ชีวิตให้สบาย เพราะว่าอยู่นี่เขาก็ลำบากแฮงเนาะ การกินการอยู่การใช้ชีวิต งานการต้องทำ เป็นหยังต้องทำกับข้าวเอง เป็นหยังต้องเฮ็ดกับข้าวเอง เป็นหยังต้องเฮ็ดโตให้ลำบาก บ่ได้ลำบากนะคะ มันเป็นหน้าที่ที่ต้องเฮ็ด เป็นหยังว่าอยู่เมืองไทยคือบ่เฮ็ด คือใช้เงินมาลาซาใช้ ก็มันบ่ได้เปลือง มันก็ใช้ได้ มันก็พอใช้ได้ มันก็พอได้ใช้ 100 200 1,000 2,000 อยู่บ้านเฮามันก็ถือว่าหลาย แต่อยู่นี่นี่ มันบ่ได้มีอิหยังหลายเลย เพื่อสิหาได้แต่ละบาทมันก็หายาก มาอยู่จั่งซี้ ต้องเฮ็ดเอง ต้องเฮ็ดได้ ต้องเฮ็ดเป็น ต้องเอาตัวรอด เอาตัวรอดก็บ่แม่นว่าไปเบียดเบียนผู้อื่น บ่ได้ว่าไปทำร้ายผู้อื่น ต้องไปเหยียบหัวผู้อื่นเพื่อเอาตัวรอด มันบ่แม่นนะคะ เอาตัวรอดคือใช้ชีวิตเป็น ทำมาหากินเป็น เฮ็ดกับข้าวเป็น เฮ็ดอาหารเป็น เลี้ยงลูก เลี้ยงผัว เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเจ้าของได้ อยู่กับผัวก็อยู่ไป เขาว่า หนึ่ง อยู่นำกันก็เพราะความฮัก ความสงสาร ความเข้าใจ ความเชื่อใจ เขาจั่งอยู่นำกันได้นะคะ ฝากบอกนำว่า ผู้ใดที่อยากมีผัวฝรั่งรวยๆ ที่อยากมีผัวฝรั่งคิดว่าเขาสิหาเลี้ยงเจ้าของน่ะ ที่คิดว่าเจ้าของสิได้อยู่สบายน่ะ คิดผิดนะคะ มื้อนี้มาแบบแม่บ้านเลยนะ มาเว้าสู่ฟัง เว้าวกไปวนมาแหน่ เว้าบ่ทันเบิดแหน่ แต่ก็อยากเว้าให้ฟัง อยากเว้าให้ได้ยินเนาะ สิได้เข้าใจกันแหน่นะคะ ฮู้แล้วก็ดี ถ้าบ่เว้าเลยก็สิบ่ฮู้ มื้อนี้ก็มาบ่งามดอก เพราะปกติก็บ่งาม เว้าส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย